ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Kanlayapha Madam วันนี้แอดมินนกพาพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ชอบคลิปการเก็บเห็ดนะคะ วันนี้แอดมินพาพลัง เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามาในป่าแล้วนะคะ ในป่าเห็ด เดี๋ยวเราจะมาเก็บเห็ดด้วยกันเลยค่ะ วันนี้ก็เจอกลุ่มเห็ดแล้วนะคะ ถึงจะไม่มากมายไม่เป็นไร เดี๋ยวโชว์พลัง เอฟ ซี กันเลยค่ะ มาเก็บเห็ดด้วยกันเลยค่ะทุกท่าน ตอนนี้อยู่ในป่าเห็ดนะคะ โอเคเลยค่ะ เรามาเก็บเห็ดด้วยกันเลย ค่ะ แอดมินนกเตรียม คอยหลี นั่นก็คือตะกร้าเก็บเห็ดนะคะ พาพลัง เอฟ ซี ทุกท่านที่ชอบคลิปการเก็บเห็ดนะคะ เราไปเก็บเห็ดด้วยกันเลยค่ะ เก็บเห็ดด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ มันจะฝังตัวนะคะ มันจะแอบอยู่ใต้หญ้าอย่างนี้ค่ะ เราต้องใช้เวลานะคะ สอดสายสายตานิดหนึ่งนะคะ ถึงจะเจอเขานะคะ เขาจะฝังตัวอยู่แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ หนึ่งกลุ่มนะคะ หนึ่งดอกค่ะ สองดอกค่ะเพื่อนๆ สองดอก ดอกที่สามค่ะ ดอกที่สี่ มันค่อนข้างที่จะ ถ้ามาเก็บช้ากว่านี้นะคะ มันก็จะบุบสลายนะคะ มันจะย่อยสลายนะคะเพื่อนๆ มาเก็บกันต่อค่ะ ดอกนี้จะเสียนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ให้ดูกันเลย เห็ด เอ่อ Kantarell นะคะ เห็ดเหลืองของประเทศสวีเดนนะคะ ซึ่งจะมีราคาแพงมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะหมดหน้าแล้วนะคะ ต้องรีบเก็บค่ะ ถ้าเก็บช้ากว่านี้มันก็จะ bli gammal นั่นก็คือ ขอใช้ภาษาสวีเดนควบคู่ไปด้วย bli gammal นั่นก็คือมันจะ มันจะหมดอายุนะคะ มันจะเน่าเสียอ่าให้ดูเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวจะโชว์พลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เดี๋ยวเราจะโชว์ป่าเห็ดกันเลยค่ะ นี่คือบริเวณป่าเห็ดนะคะเพื่อนๆ ป่าเห็ดประเทศสวีเดนค่ะ ตอนนี้ก็ป่าตรงนี้ก็เก็บหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเก็บป่าแห่งใหม่กันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไอ้มีนกนะคะ จะพาทุกท่านนะคะ ไปเก็บเห็ดป่าแห่งใหม่กันเลยค่ะโอเคค่ะเพื่อนๆ เรามาเดินทางกันต่อเลยค่ะ เพราะป่าเห็ดนี้นะคะ หมดแล้วค่ะ เห็ดมันใกล้จะวายแล้วนะคะ เราไปดูป่าใหม่กันต่อเลยค่ะ โอเค ตอนนี้แอดมินนกนั่งอยู่ในรถแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูป่าแห่งใหม่กันนะคะ ว่าเราจะเจอเห็ดหรือเปล่า ไปกันเลยค่ะค่ะ พลัง เอฟ ซี ทุกท่านคะ ตอนนี้แอดมินนกนะคะ มาถึงป่าแห่งใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจกันนะคะ ว่าจะมีเห็ดหรือเปล่า ก็ต้องเดินหากันสำรวจกันหน่อยค่ะ โอ้โห ป่าค่อนข้างที่จะเป็นอุปสรรคหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นภูเขาหินนะคะทุกท่าน แต่แอดมินก็จะพยายามเดินด้วยความระมัดระวังนะคะ โอเค ดูท่าทางแล้วน่าจะไม่มีเห็ดนะคะ เพราะมันเป็น พื้นที่เป็นหินค่ะ ถ้าพื้นที่เป็นหินแบบนี้นะ เห็ดมันไม่ชอบนะคะ มันไม่ชอบขึ้นค่ะ เห็ดมันจะชอบที่ ราบลุ่มนะคะ โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวจะโชว์ป่าให้ดูกันเลยค่ะเพื่อนๆ จอดรถอยู่ฝั่งโน้นนะคะ และนี่ก็คือป่ารอบๆนะคะ เพื่อนๆสังเกตนะคะว่ามันพื้นที่มันจะเป็นหินค่ะ ให้ดูกันเลยพื้นที่เป็นหินแบบนี้ค่ะเพื่อน เดี๋ยวแอดมิน จะลองเดินสำรวจดูนะคะ โชว์พลัง เอฟ ซี ดู ป่าประเทศสวีเดนเนี่ยหินค่ะเพื่อนๆ โอ้ยมีโพรงด้วย แอดมิน ต้องสำรวจก่อน อุ้ย เป็นโพรงด้วยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เป็นโพรงเข้าไป ถ้ามีโพรงนะคะ เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมโพรงค่ะ โพรงมืด แอดมินไม่กล้านะคะแอดมินถอยดีกว่าค่ะ เพราะโพรงแบบนี้นะคะมันอาจจะมี สัตว์อาศัยอยู่นะคะ อาจจะเป็นพวก สุนัขจิ้งจอก หรือไม่ก็หมีนะคะมันซึ่งจะเป็น อันตรายมากๆแอดมินต้องถอยก่อนค่ะ เห็นไหมคะ มันจะมีโพรงอยู่ใต้ตอกซอกหิน ถอยก่อนดีกว่าค่ะ ถอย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  ถอยกลับออกมา โอเค ห่างเป็นที่สมควรแล้วนะคะ เราไปที่แห่งใหม่กันเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ที่เห็นนะคะที่โชว์อยู่นะคะ ก็จะเป็น พืชชนิดหนึ่งนะคะ พันไม้ชนิดหนึ่งที่เขาบอกว่าถ้าเห็นพันไม้ชนิดนี้นะคะขึ้นอยู่ในป่าแสดงว่าป่าแห่งนี้จะมีเห็ดค่ะเห็ดเหลืองคันทะเลนมากมายนะคะเดี๋ยวเราไปสำรวจกันเลยค่ะว่ามีหรือเปล่า ค่ะ เดินไปเดินมานะคะสำรวจ ก็มาเจอกลุ่มเห็ดนะคะ กลุ่มเห็ดที่แอดมินนกไม่รู้จักนะคะ ไม่กล้าเสี่ยงค่ะถ้าไม่รู้จักไม่กล้าเสี่ยงเก็บนะคะเพราะว่า มีนะคะ คนที่อยู่อาศัยอยู่ในประเทศสวีเดนเก็บเห็ดนะคะ แล้วก็ไปทำอาหาร ก็เกิดอาการแพ้เพราะเห็ดมีพิษมีพิษนะคะ แอดมินไม่กล้าเสี่ยงค่ะ แค่โชว์ให้ พลัง เอฟ ซี ได้เห็นนะคะกลุ่มเห็ดค่ะ แต่ไม่ใช่เห็ดคันทาเลนนะคะที่แอดมินนกต้องการนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะเดินไปเดินมาก็ มาเจอ ถนนนะคะ ที่ทางรัฐนะคะที่เขาเข้ามา ตัดไม้นะคะ ช่วงหน้า sommar นะคือหน้าร้อนก็จะมีการตัดไม้นะคะ เพื่อป้อนเข้าไปโรงงานผลิตกระดาษนะคะไม่ว่าจะเป็นกระดาษที่เราใช้ เขียน หนังสือนะคะหรือจะเป็นกระดาษชำระ กระดาษที่เราใช้ชำระในห้องน้ำใช้ชำระในห้องครัว ก็เป็นถนนที่เขาสร้างนะคะ เพื่อทำให้รถ เข้าไปตัดไม้ในป่านี้ได้ แอดมินนก ก็เลยโชว์เพื่อนๆกันเลยนะคะหลังจากที่ตะเวนทั่วป่าเห็ด เนาะ รู้สึกเหนื่อย คงต้องพักกันก่อนแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ โอเค หลังจากที่เดิน สำรวจป่าเห็ด ก็ได้เวลาพักกันแล้วนะคะ สนุกจังเลย มีความสุขค่ะ โอเค โอเคค่ะเพื่อนๆเรา มานั่งพักกันก่อนดีกว่า หลังจากที่สำรวจป่าสำรวจป่าเห็ดนะคะ ก็เจอเห็ดเพียงเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้รู้สึกเหนื่อย ก็เลย มานั่งพักกันหน่อยเนาะเพื่อนๆเนาะ รู้สึกสดชื่นนะคะที่อยู่ท่ามกลางป่าธรรมชาติ ระหว่างที่นั่งพักก็ตาต้องสอดสายไปเรื่อยๆนะคะ เพราะ เราไม่สามารถที่จะ ไว้ใจป่าได้นะคะ เพราะป่าสวีเดนนั้นมีสัตว์นะคะ ที่สามารถที่จะ ทำร้าย คนที่เข้ามาอยู่ในป่านะคะ ก็เลยต้อง มองขวา มองซ้ายสำรวจนะคะ โอเคเนาะคงต้องออกจากป่ากันแล้วค่ะเพื่อนๆ เราจะไปสำรวจ ป่าเห็ดกันป่าแห่งใหม่ค่ะ โอเค โอเคไปสำรวจป่าเห็ดกันใหม่เลยค่ะ ได้เห็ดแค่นี้เอง โอเคเนาะมัน เพื่อความสนุกสนานเนาะพาพลัง เอฟ ซี ไปกันต่อเลยค่ะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ วันนี้ก็ คงต้องจบคลิปคลิปนี้นะคะ เพราะว่า สำรวจจนเหนื่อยเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณพลัง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ